ฉันยังอยู่ในท้องแล้วยังมีชีวิตอยู่ เธอมีแผน เธอหันไปหาลูก วิ่งกลับบ้านแล้วไปเอาเข็มด้ายและกรรไกรมาให้แม่
นะคะ
เมื่อลูกน้อยวิ่งกลับบ้านไป
ลูกแพ้ยังอยู่ในนั้น
แม่แพะก็เก็บหินมาจากพื้นหกก้อน
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นแพะตัวน้อยกลับมาพร้อมกับเข็ม ด้ายและกรรไกร แม่แพะเปิดพุงเจ้าหมาป่าด้วยกรรไกร
ถูกใจมากเลย
เธอเห็นลูกตัวหนึ่งในทันที และที่เหลือก็ค่อยๆโผล่ออกมาทีละตัว พวกเขายังสมบูรณ์ดี แม่แพะอยู่นิ่งไม่ได้ด้วยความสุขที่ถาโถมเข้ามา ลูกแพะทั้งหมดกอดแม่ด้วยความดีใจ
อุ้ยลูก
เขาได้เจอแม่เขาเลย
ลูกแพะไม่ตายโอ้โห ลูกแพะไม่ตายเหรอลูก
พวกเขามีความสุขมาก
เยี่ยมไปเลยค่ะเขาได้เจอ mommy ของเขาแล้ว
โอ้ ลูกแม่ปลอดภัยแล้วนะ
เขาปลอดภัยเหรอลูกเขาปลอดภัย
เยี่ยมไปเลยค่ะ
แม่แพะนำหินที่เก็บได้ค่อยๆใส่ลงไปในท้องหมาป่า และเธอก็เย็บท้องปิดด้วยเข็มและด้าย หมาป่าหลับลึกมากจนไม่รู้สึกอะไรเลย เขาไม่ได้ขยับตัว แม่แพะและลูกๆจึงรีบออกไป เมื่อหมาป่าตื่นและลุกขึ้น เขาปวดท้องมาก เขาคิดว่าเขากินลูกแพะมากเกินไป เนื่องจากว่าท้องของเขาเต็มไปด้วยหิน เขาจึงหิวน้ำมาก
ขำหมาป่าเลยลูก
เขาไปใกล้แม่น้ำเพื่อดื่มน้ำ
เออ
แต่ขณะที่เขากำลังเดินหินก็กระแทกกันและกัน
มีหินในท้อง
ท้องฉันทั้งหนักและแน่นเหลือเกิน อย่างกับว่าลูกแพะที่กินไปกลายร่างไปเป็นก้อนหิน
เขาอยากจะคุกเข่าและดื่มน้ำ
เออลูก
แต่ด้วยน้ำหนักอันมากมายของหิน
จัดการเลยเหรอคะ